สวัสดีค่ะ หมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ วันนี้จะมาชวนคุยสบายๆเรื่องข้อดีของการเรียนจิตวิทยานะคะ ต้องบอกว่าองค์ความรู้ทางจิตวิทยาจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือจิตวิทยาดีๆเนี่ยมีหลากหลายมากเลยค่ะ แล้วก็ช่อง YouTube เองเนาะ การอ่านงานวิจัยเอง การไปลงคอร์สต่างๆเอง แดงคิดว่ามีประโยชน์ค่ะ แล้วตัวแดงเองเนี่ยพอได้เรียนปัจจุบันเป็นเอ่อเรียนเกี่ยวกับจิตวิทยาสุขภาพเนาะ ก็รู้สึกว่าได้กับตัวเองเช่นเดียวกัน วันนี้จะนำมาแบ่งปันนะคะ ได้สามอย่างด้วยกันเนาะ คือต้องบอกว่าจริงๆจิตวิทยามีหลากหลายนะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยสนใจจิตวิทยาสุขภาพ เพราะว่าก็จะนำมาเกี่ยวกับงานตัวเองด้วยเนาะ เราให้คำปรึกษาคนไข้อยู่แล้ว เราอยากที่จะมีเครื่องไม้เครื่องมือองค์ความรู้เพื่อที่จะมาช่วยเขาในการทำให้เขาดูแลจิตใจตัวเองได้ดียิ่งขึ้น มันจะได้ไม่ไปกระทบกายเนาะ แล้วพอไปเรียนเนี่ยปรากฏว่าข้อแรกที่ได้เลยก็คือ มันไม่ได้เป็นการเรียนเพื่อคนอื่นเลยค่ะ เหมือนตอนเราเรียนอะเราจะคิดว่าเออเราเรียนเพื่อเราจะไปช่วยคนอื่นใช่ปะ แต่มันเป็นการเรียนเพื่อเข้าใจตัวเองก่อนคนแรกเลย ถ้าเราเข้าใจตัวเองนั่นแหละ เราถึงจะสามารถไปเปลี่ยนแปลงไปเข้าใจไปช่วยคนอื่นได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น mindset ที่ได้จากการเรียนเนอะ แล้วก็หลายๆคนจะมองว่าอ๋อเรียนจิตวิทยาก็เพื่อเข้าใจคนอื่นไง จะได้รู้ว่าเราจะสัมพันธ์กับใครยังไงอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆคือเข้าใจตัวเองก่อน แล้วมันก็เป็นประโยชน์ค่ะ คือเดิมอะเราก็เข้าใจว่าเราอะเข้าใจตัวเองประมาณนึงอยู่แล้วเนอะ แต่พอไปเรียนเนี่ยมาที่ข้อสองเลยก็คือเราอะจะมีเครื่องไม้เครื่องมือ หรือว่าแนวทางในการวิเคราะห์ตัวเองได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีก ช้อยส์หนึ่งเนาะ นอกจากแพทย์แผนไทยทำให้เราเข้าใจร่างกายจิตใจรูปกับนามแล้วอะ ก็ลองมาศึกษาในอีกแนวหนึ่ง ซึ่งมันก็มีประโยชน์จริงๆนะคะ คือต้องบอกว่าเดิมเวลาเราทำอะไรได้ดี เราดูแลตัวเองได้ดี เราก็จะมองว่าอ๋อเออดีถูกปะ แต่พอมาเรียนเนี่ยมันจะมีแนวคิดอะไรบางอย่างว่าที่เราทำอันนี้ได้ดีอะ มันเป็นเพราะเรามีทุนทางใจแบบนี้นี่เอง แล้วมันเสริมสร้างได้ไหม พอเรารู้ว่ามันเสริมสร้างได้ตรงนี้แหละ ที่เราจะค่อยๆศึกษาเป็นกระบวนการแล้วนำไปช่วยคนไข้หรือคนใกล้ตัวได้ว่าอ๋อเนี่ยเขาขาดตรงเนี้ย ถ้าเขาเสริมทุนตรงนี้นะ เขาจะดูแลตัวเองได้แบบดีมากๆ แก้ปัญหาตรงนี้ได้นะคะ จุดอ่อนก็ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าทำอะไรดีๆ แล้วก็มีทุนทางใจที่ดีอย่างเดียว แต่เวลาที่เราเศร้า เรารู้สึกทุกข์ เรารู้สึกไม่ชอบตัวเอง เฮ้ย มันมาจากตรงนี้นี่เอง มาจากหล่มตรงนี้ แล้วเราพอเราเข้าใจตัวเองอะค่ะ เราก็จะจับได้ทันก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปกับแพทเทิร์นเดิมๆ ที่เราเคยสะสมไว้จากความเคยชินเก่าๆนะคะ เราก็นำมาสู่ข้อสามก็คือทำให้เรารู้วิธีในการฟื้นฟูแล้วก็เยียวยาจิตใจตัวเองได้ค่ะ คือต้องบอกว่าทฤษฎีในการบำบัดจิตใจของในทางตะวันตกเองเนี่ยก็มีเยอะมากเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราเรียนอะไรแล้วทฤษฎีไหนที่มันเหมาะกับจริตเรา เราก็หยิบมาใช้เนาะ หรือว่าหยิบมาอยู่ในคลังเครื่องมือเพื่อที่จะนำมาช่วยคนไข้ใช่ไหม แต่ที่แดงคิดว่าแดงถูกจริตกับตัวเองก็คือทฤษฎีที่มันเกี่ยวข้องกับการมีสติเป็นพื้นฐานนะคะ เกี่ยวกับ mindfulness เนอะ คือต้องบอกว่าอาการป่วยไข้ทางจิต ไม่ว่าคุณจะเป็นโรคซึมเศร้าวิตกกังวลครุ่นคิดจะกินยาหรือไม่กินยา จะเป็นโรคเรื้อรังนะคะ โดยส่วนใหญ่มันมาจากความคิดค่ะ เออ ความคิดลบบางอย่าง ความคิดที่ถูกบิดเบือน ความคิดที่เราไปต่อต้านมัน เราไม่อยากได้ไม่ชอบ จริงๆแล้วยอมรับจะดีกว่าไหม จริงๆแล้วเรามานั่งดูดีกว่าไหมว่าคิดอย่างเงี้ยมีทางเลือกอื่นอีกไหม เพราะฉะนั้นมันจะมีหลายๆแนวทางเลยที่เราสามารถหยิบมาใช้ในการบำบัดความคิดจัดการกับความคิดที่ มันไม่ถูกต้องอะแล้วมันก็ทำให้เราป่วยนะคะ แต่ว่าอันที่แดงชอบที่บอกว่า mindfulness เนี่ยก็คือมันจะมีหลายแนวคิดนะ เช่น เอ็ม บี ซี ที เอ็ม บี เอส อาร์ ใช่ไหมคะ เขาใช้หลักสติอะในการมาบำบัดความคิด แล้วพอศึกษาไปเนี่ยมันก็หลักพุทธนี่เองเลยค่ะ การฝึกสติ การฝึกสมาธิ เพราะว่าทางตะวันตกเขาก็นำเอาแนวคิดตรงนี้มาปรับใช้ เพียงแต่ข้อดีของแนวคิดแบบนี้ก็คือภาษาที่เขาใช้ค่ะ มันจะค่อนข้างเรียบง่าย เป็นสากลเข้าใจง่าย เพราะฉะนั้นใครที่ถ้าเกิดว่าติดว่าโอ้โหภาษาทางพุทธเนี่ยเข้าใจยากเหลือเกิน เราศึกษามาหลายปีแล้วเราก็ยังเข้าถึงไม่ได้ทำไม่ได้สักที การศึกษาแนวคิดพวกนี้ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้เราเข้าถึงเขาได้ง่าย แล้วมันก็ไม่ได้มีกรอบของศาสนาด้วย หมายความว่าคุณจะศาสนาไหน คุณจะอยู่ที่ไหน คุณสามารถนำเอาหลักการเจริญสติตรงนี้มาใช้กับชีวิตประจำวันได้ แล้วแดงชอบตรงที่ว่ามันมันยิ่งกว่าป้องกันอะเพราะว่าคือมันไม่ต้องปล่อยเพราะมันไม่ได้จับอะ เราเห็นแล้วว่าเออความคิดมันมา เราไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขา เราก็แค่ตระหนักรู้ว่าอ๋อเป็นความคิดนะ ไม่หลงครุ่นคิดไปกับมัน เราก็ปล่อยให้มันเป็นก้อนเมฆที่ผ่านไปนะคะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าใกล้เคียงก็ใช่ แต่ว่าแนวทางหรือขั้นตอนที่เขาเอามาเล่าเนี่ย มันอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เข้าใจได้ง่าย แล้วก็มีงานวิจัยรับรองเยอะไปหมดเลยค่ะ ใครที่เป็นสายงานวิจัย สายแบบต้องมีการทดลองมาก่อน confirm อันนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับการที่คุณจะนำแนวทางนี้มาดูแลจิตใจตัวเองได้นะคะ ก็ถือว่าได้กับตัวเองแล้วก็นำมาแบ่งปันเนอะอยากให้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่าคนเราทุกวันนี้เนี่ยก็ป่วยทางใจกันเยอะเหมือนกันนะ แดงได้คุยกับหลายๆคนที่บางทีเขามีลูกเนี่ยค่ะ ลูกก็เกิดการเปรียบเทียบ มีสังคมปัจจุบันที่มันเทนส์มากๆการแข่งขันสูง เราจะได้รู้วิธีในการดูแลจิตใจสังเกตห่างๆ เออลูกเราเป็นยังไง หรือคนใกล้ตัวเองอะค่ะ ทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับมันมีความเครียดเยอะจริงๆ พอมันมีแนวทางตรงนี้เราจะแอทแทกทัน โอ้ยอาการมาแล้ว ไม่ค่อยดีนะ จะได้จัดการได้ทันท่วงทีนะคะ แล้วองค์ความรู้เนี่ยเข้าถึงง่ายมากๆ อาจจะไม่ต้องถึงกับเรียนเป็นเรื่องเป็นราว แต่เรา keep in mind แล้วก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจะได้มีอีกแหล่งหนึ่งในการนำไปดูแลร่างกายแล้วก็จิตใจของตัวเองนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ ลองนำไปศึกษาด้วยตัวเองกันดูนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปก็กลับมาพบกับแดงได้ใหม่ค่ะ วันนี้แพทย์แผนไทยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ